คนทอดทอด
สวัสดีครับ
ดูหน้าโดนดู
วันนี้ เจมส์กระจอกแจกกระจาย
ตอนกลางคืนก่อนที่หนูจะหลับหนูต้องแกะ
มีดาบ เวทนะครับ
แกะทำไม
ได้ทำดาบเวทใหม่มา
แกะมันแบบนั้น
แล้วมันก็เลือดออก
ดูนะครับ
มันจะแกะทำไมล่ะ
เจมส์ผู้ฆ่ายักษ์
อย่าอย่างนั้น
หนูว่าหนูจะแอบเดินไปเอาเอาเอา
อ้าวผิดทางครับ
ที่ทาหน้าแม่ แล้วก็คือที่เอาไว้อุดจมูกอะ
เดินออกไปอย่างเท่ครับดิ่งดิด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 
ที่เลือดกระจายหรอกหนูก็เอามันไปแปะไว้ตรงนี้
นี่อยู่ข้างๆตรง
เอาละครับ เตรียมพร้อมครับ
แม่เตรียมไว้ให้แล้ว
พลัง
จะแกะวันไหนเมื่อคืน
เชื่อง ขี่ม้ามาครับ
ไม่ใช่หรอก
ร้องเหรอ ร้องเหรอ ตีขาร้องเหรอ นี่โดนครับ โดนครับ โดดครับ
แม่ต้องแต่งตัวสิ
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ทำอะไร
ทำไมแม่วางแผนนิ่มจะตาย เนี่ย
ตัดขาล่างครับ
ยิ้ม
ดึงออกมาเลยมีดอ่ะ
เดี๋ยวมาที่มา
ฉันอยู่นี่
แม่ทำลายลงเติมน้องมาแต่งตัวให้แม่ที่ทำไม
ได้
เดี๋ยวแม่เลือกให้ เดี๋ยวเลือกกล่องบัว
ตัดสะบั้นหันแหลกชวด
แม่ให้หนูเลือกอันไหนนะ เอาถามแม่
อันไหนก็ได้
แม่
เฮ้ยงงเกาหัวครับ
แม่วางแขน ทำ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
วางแขนไว้ข้างๆเลย
งงครับ
เนี่ยวางแขนไว้ข้างๆเลยแขนหนึ่งด้วย
อ๋อ ต้องโดบยาก่อน ยาไม่ได้เอามาได้แค่นี้ครับ
แม่แขนข้างเดียว
จบสำหรับคลิปนี้เท่ๆกันครับ
หัวตกโดนหน้าแม่